พอดีว่าในห้องนอนฝาผนังของห้องบังคับให้นอนหันหัวไปทางซ้ายค่ะมาดามในห้องนี้จะเป็นผู้หญิงค่ะจะเป็นอะไรไหมคะมาดามเพราะว่าถ้าจะหันหัวนอนไปทางขวามือจะนอนติดข้างๆกับประตูห้องเลยค่ะ ถ้าผู้หญิงไปนอนในตำแหน่งผู้ชายนิสัยก็จะแมนๆหน่อยอะค่ะถ้าแต่งงานแล้วสามารถนอนได้แต่ถ้ายังไม่แต่งงานจะทำให้มีโอกาสแต่งงานได้น้อยนะเพราะว่านิสัยจะแมนๆละจะออกแบบห้าวๆหน่อยนะคะนิสัยจะห้าวๆหน่อยมาดามไม่แนะนำอยากให้นอนในตำแหน่งที่ถูกต้องนะต่อให้ติดประตูก็ไม่เป็นไรประตูเราก็ติดปิดผ้าม่านเอานะคะหันศีรษะให้ถูกต้องดีกว่านะคะ คุณจางมาแล้วค่ะมาดามครับถามเรื่องห้องรับแขกที่อยู่โซนหน้าบ้านโดยเข้าประตูบ้านมาแล้วต้องเดินเลี้ยวขวามืออยากถามว่าฮวงจุ้ย จำกัดฝั่งที่ให้วางทีวีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือไม่ครับหรือจะติดตั้งฝั่งไหนดีคือ ตอนนี้บ้านคุณจางเดินเข้ามาจากประตูห้องรับแขกปุ๊บแล้ว เบี่ยงไปทางขวาถ้าเบี่ยงไปทางขวาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของเสือละบ้านหลังนี้จะ เป็นตำแหน่งของผู้หญิงแล้วนะคะเพราะฉะนั้น การวางโทรทัศน์หรือวางอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ในห้องรับแขกไม่ได้มีผลสามารถวางได้ถ้าเกิดบ้านคุณจางเดินไปปุ๊บแล้วเบี่ยงซ้ายจะเป็นตำแหน่งของมังกรบ้านหลังนี้จะเป็นตำแหน่งของผู้ชายแต่ถ้าเกิดเบี่ยงขวาอย่างบ้านคุณจางตอนนี้เป็นตำแหน่งของผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นการจัดการทุกอย่างภายในบ้านจะเป็นตำแหน่งของผู้หญิงแล้วนะคะผู้หญิงจะค่อนข้าง มี power นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเบี่ยงซ้ายโทรทัศน์ก็อยู่ขวาถ้าเกิดเบี่ยงขวาโทรทัศน์ก็อยู่ซ้ายนะคะเพราะฉะนั้น การจัดวางโทรทัศน์หรืออุปกรณ์อะไรต่างๆไม่ได้มีผลนะคะ คุณทิติมนอยากทราบว่าการตั้งสิงห์กับกิเลนต่างกันอย่างไรคะบ้านผู้หญิงอยู่ค่ะบ้านผู้หญิงอยู่หรือผู้ชายอยู่ไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่าการวางสิงห์หรือกิเลนเนี่ยแตกต่างกันสำหรับบ้านที่อยู่ติดวัดอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่โทรมาอยู่ติดวัดเนี่ยคุณจะต้องวางกิเลนเพราะกิเลนเป็นสีนักษัตริย์นะแต่สำหรับบ้านที่อยู่ตรงทางสามแพร่งเนี่ยคุณจะวางสิงห์นะคะเพราะฉะนั้นการวางแต่ละจุดเนี่ยต้องให้มาดามแนะนำนะคะสำหรับใครที่สนใจจะสั่งไปบูชาเนี่ยให้ inbox มาถามมาดามว่าบ้านของเราผิดตรงไหนถ่ายรูปมาก็ยิ่งดีหรือถ่ายวิดีโอมาก็จะยิ่งดีส่งมาให้มาดามดูนะมาดามเดี๋ยวแอดมินจะส่งต่อมาให้มาดามอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวมาดามจะเป็นคนพิจารณาให้ว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยควรจะวางของอะไรระหว่างกิเลนกับสิงห์นะคะวันนี้มาดามไม่ได้โชว์กิเลนให้ดูเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยววางกิเลนให้ดูกิเลนแบบสวยมากๆอ่ะ
ชมคลิปของมาดามแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อความรู้ให้กับคนอื่นๆนะคะ และสำหรับคนที่ติดตาม YouTube ของมาดามก็ฝากกด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดในการติดตามคลิปต่างๆของมาดามด้วยนะคะ